นอกจากจะทำให้ฟันเหยินแล้วยังกัดเส้นหมี่ไม่ขาด การแก้ไขพฤติกรรมการดูดนิ้ว ถ้าเกิดขึ้นก่อนอายุ 5 ขวบ เราอาจจะไม่ต้องแก้อะไร หลังจากเด็กโตขึ้นมาอีกนิดนึง เขาอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมไปเลยก็ได้ และขากรรไกรที่เกิดจากการดูดนิ้ว มันจะหายไปเองได้ค่ะ ถ้าเกิน 5 ขวบแล้วเด็กยังคงทำอยู่ เราก็ควรจะแก้ไขค่ะ ข้อ 1 อธิบายให้เด็กเข้าใจ ถ้ายังไม่เลิกพฤติกรรมนี้ เขาจะไม่สวยไม่หล่อเมื่อโตขึ้น เขาจะมีฟันเหยิน ข้อ 2 ไม่ควรดุด่าว่ากล่าวหรือประชดประชันเด็กค่ะ ควรจะใช้วิธีเบี่ยงเบนความสนใจ เช่น พอหันไปเห็นเขาดูดนิ้ว เราก็บอกว่า มา มา ไปเล่นอย่างอื่นกัน ข้อ 3 ในกรณีที่เจ้าตัวเด็กอยากจะเลิก แต่ว่าไม่สามารถเลิกได้ เพราะว่าการดูดนิ้วอาจจะทำในช่วงที่เขาหลับ ควบคุมตนเองไม่ได้ อันนี้ทันตแพทย์ช่วยได้ค่ะ พาไปพบทันตแพทย์